เราดูถึงเรื่องของการเปิดไฟล์โดยใช้คำสั่ง Open ไปแล้วนะครับ เราจะลองมาเปิดไฟล์อีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยจะใช้ในส่วนของ Adobe Bridge นะครับ สำหรับในส่วนของ Bridge หรือว่า Adobe Bridge นั้นเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้เราเลือกเปิดไฟล์ และเลือกไฟล์ไปใช้งานได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยภายในหน้าจอนั้นจะแสดงภาพตัวอย่างของไฟล์ และก็สามารถที่จะค้นหาไฟล์จากไดรฟ์ต่างๆ ได้ เหมือนกับการดูไฟล์ใน Explorer ของ Windows เลยนะครับ ให้มาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ Browse ครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือหน้าตานะครับในส่วนของ Adobe Bridge ที่ปรากฏขึ้นมานะครับ จะมีประโยชน์อย่างมากนะครับ ในกรณีที่เราเก็บชิ้นงานไว้จำนวนมากๆนะครับ เก็บไว้ในเครื่องแล้วก็จำไม่ได้ว่าไฟล์ที่ต้องการใช้นั้นชื่ออะไร เราก็สามารถที่จะดูภาพตัวอย่างได้นะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาเปิดชิ้นงานผิดขึ้นมา ลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะแสดงผลภาพทั้งหมดออกมาให้เราเห็นนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกเลือกนะครับ แล้วก็นำเอาไปใช้งานได้เลยจากในส่วนนี้นะครับ ลองมาดูรายละเอียดส่วนอื่นๆกันบ้างนะครับ ที่เมนูบาร์ก็จะมีคำสั่งนะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับการทำงานในส่วนของ Adobe Bridge นะครับ และที่ด้านล่างนะครับ เราสามารถปรับมุมมองได้นะครับ สามารถที่จะเลื่อนไปทางขวานะครับ เพื่อที่จะ zoom in เข้าไปนะครับ ดูลักษณะของ thumbnail ที่แสดงผลใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าปรับมาทางซ้ายนะครับ ก็จะทำให้การแสดงผลนั้นเล็กลงนะครับ เล็กลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เลือกปรับได้ ลองคลิกที่ในส่วนของหนึ่งตรงนี้ดูนะครับ ก็จะเป็นการปรับในส่วนของมุมมองนะครับ ที่แตกต่างกันออกไป เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นส่วนที่จะช่วยเราใช้ในการทำงานได้นะครับ ในส่วนนี้ ก็มีทั้งการแสดงผลในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะนำเอาภาพนั้นไปใช้งาน เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของ Adobe Bridge นะครับ มาเปิดไฟล์ชิ้นงานขึ้นมาแล้วนะครับ ในการทำงานทุกครั้งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ละไฟล์นั้นก็จะมีคุณสมบัติพื้นฐานต่างๆ ของชิ้นงานที่ต่างกันนะครับ เช่นความกว้าง ความยาว ความสูงนะครับ หรือว่าในเรื่องของโหมดสีที่ใช้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดของ Artboard ที่ใช้ในการทำงานได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ โดยเลือกที่คำสั่งไฟล์นะครับ มาที่ Document Setup นะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดใช้ปุ่ม Alternate Control แล้วก็ตัว P นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมาปรากฏที่ Document Setup นะครับ กำหนดค่าต่างๆ เพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Artboard เห็นไหมครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ปรับในส่วนของความสูงนะครับ กับความกว้างเพิ่มได้จากในส่วนตรงนี้นะครับ มุมมองการทำงานเลือกปรับได้ ขนาดกระดาษ unit ที่ใช้นะครับ ได้ทั้งหมดเลย ก็จะเห็นว่าเมื่อเราปรับแล้วนะครับ ในส่วนของ Artboard นั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราได้เลือกไว้นะครับ และโหมดสีของงานนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ โหมดสีที่ใช้จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนก็คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ Document Color Mode นะครับ แล้วก็เลือกปรับสีเป็น ซี เอ็ม วาย เค ดูนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ สีก็จะดูคล้ำๆไปนิดนึงนะครับ โหมดสีก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ